พาไปคุณผู้ชมไปดูที่จังหวัดสุรินทร์กันบ้างอันนี้เขาบอกว่าคือปกติแล้วเนี่ยคนไปวัดคนไม่ค่อยอยากไปที่เมรุเผาศพเพราะมันจะดูแบบทึมๆ
มันดูน่ากลัววังเวง
ดูน่ากลัว แต่ที่วัดแห่งนี้มีแต่คนอยากไปเดินเที่ยวชมเมรุคุณผู้ชมฮะเนี่ยเมรุเผาศพนะฮะอลังการงานสร้างมากที่วัดสังมงคลอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์เขาบอกว่าพูดกันปากต่อปากเลยเป็นเมรุที่สวยที่สุดในประเทศไทยแล้วดูนะฮะวิจิตรพิสดารงดงามมากหลวงพ่อยาศรีละวันโนฮะท่านเจ้าอาวาสวัดสังมงคลท่านเป็นพระสงฆ์หนุ่มนักพัฒนานะฮะท่านบวชมา37พรรษาแต่ดูนะฮะเขาบอกว่ากว่าที่จะสร้างมาได้เนี่ยแรกเริ่มเดิมทีญาติโยมบริจาคมา
อุ้ย อลังการ
40,000 50,000 บ้างบางคนเอาท่อนไม้มาถวายอ่ะเราก็ทำไปเรื่อยๆค่อยๆทำทีละเล็กทีละน้อยจนกระทั่งผ่านไป2ปีได้ประติมากรรมปูนปั้นลอยตัวองค์เทวดายืนถือพุ่มหอกธนูดาบอยู่รอบเมรุทั้ง4ทิศจำลองมาจากเขาพระสุเมรุคุณผู้ชมฮะ นี่ท่านค่อยๆทำค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะท่านบอกว่า แล้วเมรุอันนี้ยังเป็นเมรุระบบควบคุมอากาศปลอดมลพิษด้วยนะแสดงตัวเลขเป็นดิจิตอลปรับตั้งค่าได้จากเดิมแรกเริ่มวัดนี้มีแค่กระต๊อบที่ท่านมาจำพรรษาแรกๆดูทุกวันนี้คุณผู้ชมฮะแล้วอย่างที่บอกว่าท่านเป็นนักพัฒนาคือไม่ได้มีแค่เมรุสวยอย่างเดียวท่านยังเปิดพื้นที่ให้ชาวบ้านมาตั้งร้านขายน้ำตั้งเอาสินค้าเกษตรเข้ามาขายด้วยวัดช่วยชุมชนแล้วชุมชนก็ช่วยชาวบ้าน้
ค่ะ เออ โอ ค่ะ
นี่นะฮะ
เห็นภาพแล้วสวยงามอลังการส่วนบรรยากาศบริเวณอื่นๆภายในวัดก็ร่มรื่นนะคะคุณผู้ชม
ฝากติดตามข่าวเที่ยงอมรินทร์ทีวีทุกวันตั้งแต่เวลา 11 นาฬิกาเป็นต้นไปทางอมรินทร์TV HD ช่อง 34 ที่นี่ที่เดียวครับ